ในโลกที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย เรามักจะโหยหาความสงบภายใน จิตใจที่สว่างไสวเหมือนนกน้อยที่เรืองรองในอุ้งมืออันอ่อนโยนนี้ ลองนึกภาพมือที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ชีวิต ผ่านกาลเวลามามากมาย จับประคองสิ่งมีค่าที่เปราะบางและงดงาม นกน้อยตัวนี้เปรียบเสมือนปัญญาอันบริสุทธิ์ หรือประกายแห่งธรรมะที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน บางครั้ง เราอาจมองข้ามความงดงามที่อยู่ใกล้ตัว เหมือนมัวแต่มองหาดาวบนฟ้า จนลืมมองดอกไม้ข้างทาง การเปิดใจรับฟังเสียงภายใน มองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อย จะนำพาเราไปสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้ง เปรียบเหมือนน้ำที่ไหลไปตามธรรมชาติ ไม่เคยหยุดนิ่ง เมื่อเราปล่อยวางความคาดหวัง ความทุกข์ก็จะค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความสงบอันเป็นนิรันดร์ ชีวิตคือการเดินทางที่ต้องเรียนรู้และเติบโต จงเปิดใจรับแสงแห่งปัญญาในทุกย่างก้าว จงเป็นผู้ที่โอบอุ้มแสงแห่งปัญญา และแบ่งปันความสว่างนั้นให้แก่โลก